อ่าสวัสดีด้วยนะครับผมพบกับผมโมอีกแล้วนะครับผมกับ Call of Duty Black Ops Cold War นะครับผมกับเอ่อภารกิจ
Next building is just over that hill.
Echo of a Cold War นะครับหลังจากภารกิจที่
Thanks, Dimitri.
แล้วเราไปค้นหา Operation Green Light นะครับผมอันนี้เรา
We'll radio on the mainframe. Woods,
ก็มาทำภารกิจ
you know what the K G B does to double agents.
ที่รู้สึก ว่ายามาเทาอะไรก็ไม่รู้นะครับผม
Yep.
เมสันก็รับบทเป็นเมสันนะครับผมอ่านี่คือเบลิคอฟสาย
Yeah.
เคจี
They win this season, it's almost worth facing the firing squad.
บี นะครับ ผมสายลับภายใน
Yeah. I've only one hour of fuel,
เฮ้ย กูมีน้ำมัน เหลือแค่หนึ่ง
so after that, you find yourself a new ride.
ชั่วโมงนะหลัง จากนั้นมึงต้องหาทางหนีเอาเองนะ เออ ไม่เป็นไร ไปเถอะเมสัน อย่า นี่เรามี แอล ดับเบิลยู สาม
That's our inside man.
แล้วก็ไดรมาตี้อ่ะผมก็อ่านไม่ถูกเหมือนกัน
Go and spell G-Block Cameo.
ผมไม่ค่อยรู้ <laughs> ผมไม่ค่อยรู้เรื่องปืนมากเท่าไหร่อ่ะ
He knows where all the bodies
อืม แต่สไนนี่ผมรู้จักอยู่
Be very
คล้ายๆนี่เลยสไนสไนเขียวอ่ะสสไนเขียวสไนเขียวในเคาน์เตอร์อ่ะ เก็บเสียงด้วย โอ้ย สไลด์ ชึบ เฮ้ย ได้ยินเสียงคน ไหน
Heads up. Scouts on the ridge line.
อ๋อ ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเก็บ เอ้า เดี๋ยวกู เดี๋ยวกูเฮียเมื่อกี้แม่งกดไม่ติด อืม เรียบร้อย ไป
Nice. Let's keep moving.
ไปกันเถอะ เรียบร้อยเคลียร์
Save some for me.
เฮ้ย เมสันไอ้เฮียเหลือไว้ให้กูบ้างไหม กูไม่เหลือให้มึงหรอก อีอี
Long way down.
ไปครับ โอ้ไอ้เฮียมึงจะไปจริงๆเหรอ
Entire zip line.
เอาไป เฮ้ย
I hope this holds.
ไอ้เฮียอย่าหล่นนะ เออ ไม่หล่นหรอก ไหนมีไหม เฮ้ย มี มีสโลว์ตาย เรียบร้อย ไป เห็นปะง่ายๆ
That's the old SATCOM building.
เฮ้ย นั่นไง
Looks like it's
หอดาวเทียมเก่า เอารู้สึก ไอ้เหี้ย โอ้ แม่งมีคนไหน นับก่อนดูก่อนมีกี่คนตรงนู้นหนึ่ง สอง สาม สี่ มีปะห้า นี่ไง เก็บตัวไหนกันเดี๋ยวให้เก็บไอ้เหี้ยนี่กัน นี่ยืนเฝ้าเนี่ย ตาย แล้วก็ข้างบน แล้วก็ตรงนี้ ตาย เดี๋ยวรีโหลดก่อน ข้างหน้ามีสอง ยิงไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย อืม ยืนหันหลัง อืม เขี่ย ไป ดันเข้าไปข้างใน ไปครับ ชึบ นอนตายได้อนาถมาก อืม โอ้ ดูที่นี่สิ โอ้โห แม่งล้างมาเลยนะครับผม <laughs> โอ้โห แม่ง ไป ชึบ เฮ้ย กระสุน เอามา ที่จริงผมอัดก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแต่ว่าที่นี้คลิปมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้ผมเลยต้องมาอัดใหม่หมดเลยผมกดหยุดคลิปไม่ได้กะว่าจะตัดแบบง่ายๆนะผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อันนี้ แต่ไม่เป็นไรอัดใหม่ ผมเลยเมื่อกี้ทุกทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอยู่ดีแบบผมเล่นเร็วๆเร็วๆนะเพราะว่าอัดมาก่อนหน้านี้อันนึงแล้ว แต่แม่งมีปัญหา มึงตายเรียบร้อย อีก อืม เรียบร้อย แขนแขนกูเห็น กูเห็นกูรู้ มันนี่ไอ้บูธมึงไอ้เหี้ยตัดหน้าปืนในสัตว์มึงก็ตายห่าไอ้เหี้ยแม่งไม่วิ่งเข้าไปไม่กลัวเลยนะครับ เฮ้ยอืม เรียบร้อย
That's the
โอเคเคลียร์
Getting close to base.
เฮ้ยมีนี่เอ้ยลองเอามาใช้ดิ
Reds in the helipad are gonna be
เดี๋ยวเก็บไปตรงนี้ อืม เฮ้ยแม่งมี อาร์ พี จี แม่งมี อาร์ พี จี อืมตาย
I went first last time.
อ่ะน่าจะหมดละเอาปืนกูมา ไป
Whatever.
เฮ้ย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  เฮ้ยแม่งโอ้ยหล่นเอาปืนกูไอ้เหี้ยเมทัน เอ้ยเออไอ้สัตว์จุก โอ้ยจุก เหี้ยเมสันตอนนี้มึงเป็นไงบ้าง
Lost my damn gun.
เอ้ยเหี้ยทำปืนหล่นดิ
You're going first next time.
วันหลังมึงไปคนแรกเลยนะ <laughs> ไอ้สัตว์เป็นกูตลอดกูพระเอกไง
See a tunnel
เฮ้ยกูเจออุโมงค์นี้ว่ะ มึงต้องหาทางอื่นเข้าไปแล้วนะ
You'll have to find
รับทราบ ระวังด้วยเดี๋ยวเจอกัน โอเคไปเราไปกันดีกว่า ผมอัดถึงแค่ตรงนี้นะครับแล้วทีนี้ผมจะตัดคลิปแม่งมีปัญหาอะไรไม่รู้ตรงนี้หลังจากนี้ผมก็ไม่รู้แหละอันนี้มีมีดน่าจะให้สเตลนะไป ไปอินชึบหุยหุยหุยไอ้สัตว์อย่าล่นนะไอ้เหี้ย เออไปทางไหนอ๋อนี่นี่อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิด ชึบ แม่งเอ้ยโคตรหนาวเลย อะไรอะ
Huh.
เฮ้ยลูกธนูเฮ้ยเลข อ๋อเย็ดแม่กูรู้แล้วโอ้โห flashback เลยครับเป็นภาคเมสันโดนล้างสมองนะครับผมตอน Black Ops ให้ฆ่าประธานาธิบดีสหรัฐนะครับผมเป็นฝีมือของพวกโซเวียตนะน่าเป็นฝีมือของพวกดราโกวิชกับสไตเนอร์ ถ้าเกิดใครเล่น Black Ops ก็จะรู้อยู่แล้วครับว่าทำไมมีเลขแบบนี้โผล่มาใน หัวของเมสันนะครับผม โอ้โหไอ้เหี้ยศพ หุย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 
Это место было заброшено после схода лавины.
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบ ก่อน
Я слышал, что при раскопках были найдены тела с пулевыми ранениями.
เฮียมันคุยอะไรกัน
Ты что, хочешь сказать,
หลบก่อน
начальство скрыло вражескую атаку на советское
เราแพ้จำนวนครับเดี๋ยวเราค่อยโอบแม่งจัดการทีละตัว
Я в любом случае.
Ты что, боишься привидений? Я
คุยเสร็จยัง มันคุยเสร็จยัง แอบดูดิ โอเค หมดแล้วหมดแล้วแม่งไปแล้วแม่งไปแล้ว เดี๋ยวผมเก็บแม่งทีละตัวเลย อ่าโอ้โหสี่ตัวเลยเหรอ มานี่ ตาย ขอปืนหน่อยเอ้ยขอปืนหน่อย ถือป้องกันตัวไว้ก่อน มึงอีกตัวมานี่ ไอ้เหี้ยเพื่อนมึงตายกันมึงไม่สงสัยมึงไม่รู้กันหน่อยเหรอไอ้เหี้ยเอามีดมา ไอ้เหี้ยมีดต้องใช้ มึงมานี่ ชึบตาย เอื้อ ตัวสุดท้ายผู้โชคดีมานี่ ตาย ไอ้เหี้ยตายไปเราไปกันดีกว่า ถือปืนเอาไว้ป้องกันตัวกัน เก็บปืนศัตรูมาใช้ ไหนมีอะไรให้เก็บปะเอ้ยอะไรอะเปิด โอ้แม่งล็อก Locate the key to the weapon locker อ๋อต้องตามหากุญแจนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเจอระหว่างทางก็เจอแล้วกลับมาเปิดตอนนี้ดู quest หลักกัน ไปครับอุ้ยธนู ธนู ไหนดิ อะไรวะโอ้ยสองตัวมีอีกป่ะน่ะ ไม่น่ามี ตาย เอ้ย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 อือหือ ไอ้เหี้ย ผมว่าจากตรงปืนลั่นขนาดนี้กันไว้ก่อนเผื่อแม่งมีมาอีกปืนแม่งลั่นออกไปแล้ว อ๋อมันใช้ปืนอะไรอันนี้ เอ็ม พี ไฟว์ แม่งใช้ เอ็ม พี ไฟว์ อุ้ยอันนี้มี scope กูขอหน่อยจะได้แม่นๆนั่นไงแม่งรู้กันแล้วครับอืม ตาย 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 เอ้ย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 ใจเย็นใจเย็น อืม reload ก่อน มีอีกปะเมสเมสันได้ยินกูเปล่าเมสัน
You gotta be close.
เฮ้ยกูได้ยินมึงแล้วเราน่าจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วสัญญาณมาแล้วครับ โอเคมีอะไรให้เก็บไหมอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ scope มันนี้ ไหนมีอะไรไหม เอ้ยปืนนี้ เอามา เราไม่น่าต้องใช้มีด stealth ละโอเค ชึบ ไหนดูดิมีอะไร เฮ้ยนี่ไงกุญแจ
Bet this opens that weapons locker.
เอ้ยได้กุญแจแล้วเอ้ยเรากลับไปเปิดดีกว่าเราหากุญแจเจอนะ เผื่อมันจะมีของดีอะไร ไปลงมาทางนี้จำได้อยู่ ชืบ เฮ้ยมึงยังไม่หมดอีกเหรอไอ้เหี้ย มีมาอีกเหรอ จากทรงก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่เป็นไรเราจะแจกของ สมน้ำนาสมนาคุณมึงแล้วก็มึงโอ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็นไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูยิงไปมั่วเลย ไม่เป็นไรมันก็ตายหาไปแล้ว โอเค unlock
Well, look at this.
อุ้ยดูนี่สิเฮ้ยสไตเนอร์อ่านี้ใครเล่น Black Ops ก็น่าจะรู้ครับสไตเนอร์อันนี้หน้า flashback วะเนี่ยขึ้นตัวเลขอีกแล้ว แล้วก็ได้ปืนอะไร Redreamer อะ Redeemer อะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันคือปืนอะไรวะ ผมไม่รู้มันแรงป่ะแต่ดูจากทรงน่าจะแรงเอาลองไปใช้ดิ โอเค ไปเราไปหาวูดกันดีกว่า อ่ามึงมีอีก ได้มึงมีอีกใช่ไหมมึงอุ้ยลูกโมแรงสัตว์ อุ้ยลูกโมแรง อุ้ยแรงครับแรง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  แรงกระแทกหน้ามึงไปเลยตายอุ้ยแม่งโคตรแรงนัดเดียวตายครับเราเก็บไว้ดีกว่า หมดยังมีอีกไหมเดี๋ยวเผื่อแม่งมีอีกไอ้เหี้ย อุ้ย เอ เค อุ้ยอันนี้แม็กไอ้นี่เลย ไม่เป็นไรใช้อันนี้ดีกว่า กระสุนเยอะไว้ก่อน ไป ไปทางไหน ทางนี้มั้ยโอเค
Over here.
ตรงนี้อ่าเนี่ยบูทอยู่นี่ไป
The ruckus you made, I'm surprised the entire Soviet Union ain't up our ass.
โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงจัดการแม่งได้ทั้งหมดคัน สุดยอดเลยวะ โอ้ย รู้สึกว่านี่งานมึงวะเนี่ยโอ้โหนี่วูดเก็บ เรียบเลย
In here, Chief.
อืมอันนี้คนหนัก แต่มันกระสุนเยอะจริงแต่ว่าเราไม่คล่องตัวนะใช้ปืนที่มันคล่องตัวเราดีกว่าอุ้ย evidence อ่าเอาไว้เป็นไอ้นี่ โอเคครับ
Mason, hop on that scope. Look for something that could lift the mainframe.
ดูที่ทาง scope ดิ แม่งอาจจะยก mainframe ขึ้นอยู่อันไหนดูสิ มึงทำอะไร ในมึงเห็นแท่งขุดเจาะเปล่า ไหนวะ
If I'm reading this map right,
นี่วะ นี่ป่ะ
swing a few degrees to your left, or north.
ไปเหนือหน่อย
There, what's that?
ขึ้นเหนือหน่อยเอ้ยนั่นอะไรอะ
Map says that crane's hanging right over the atrium.
บิงโก โอ้แม่งอยู่ไกลมากเลย
That's where we need to go.
นั่นแหละที่เราต้องไป โอเคครับ ไปได้ที่แล้วเจอ mainframe ยัง
Big crane on the west side of the base.
ไอ้เหี้ยเจอเครนยกของกันใหญ่อะอยู่ทางด้านตะวันตก
Have your winch ready. Sorry, you're breaking up.
เหี้ยไปยังไงอ๋อต้องไปทางนี้ไป
We got a chopper.
let's go พวกมันมีเครนแต่เรามี chopper โอ้ จ้าเอตัวเอง ไปต้องยิงแล้ว ไอ้เนี่ยมี scope อันนี้มี scope จะได้แม่นๆหน่อยนะครับหุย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  อืม เอ้ยถังน้ำมันถังน้ำมันยิงใช้เป็นประโยชน์ เรียบร้อย เยสเบลิคอป เบลิคอปครับ โอ้โอ้ยิงกันยิงก่อนจะตายจะตายจะตายหลบกันหลบกัน reload ชึบ ไหนอยู่ไหนอีก นั่นไง เอ้ยระเบิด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  ไหนวะแม่งอยู่ไหนวะกูไม่เห็นเลย ไหนอยู่ไหน กูไม่เห็นเลยอ๋อนี่ไง reload เออ ไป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  ย้ายครับย้าย เฮ้ยเฮ้ย อืม reload เดินยิงเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ยิงตายไป reload ตาย ตายหมดแล้วไอ้เหี้ย ไปเรื่อยโอเค เอ้ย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 มึง ไหนวะ อ๋อนั่นไงนั่นไงเนี่ย reload มาบูทไปทางนั้นแต่กูมาทางนี้ก็ได้ นี่ไงมึงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบน โอ้ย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 เจ็บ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  flashbang ไป เรียบร้อย ข้างบนข้างบนตายหมดยัง ไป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 เอ้ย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  อือหือ สิบเอ็ดนาฬิกา โอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบ หาที่หลบเร็ว เอออืมเดี๋ยวกูยิงกูยิงกลับไปเลย ไม่ต้องห่วง กูยิงกลับอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย อือหือตายไป ชึบ ไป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 ลูกโม่ ลูกโม่ตัวแรงตัวแรง ไอ้เหี้ยมันโคตรแรงอ่ะเฮ้ย เอ็ม พี ไฟว์ อยากได้ เอ็ม พี ไฟว์ อุ้ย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  โอ้เฮ้ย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 ไหนว่ามันอ้าวไอ้เหี้ยกูไม่เห็นหรือสายตากูไม่ดี ไปเนี่ย เอ้ยอย่าหล่นนะอุ้ยเย็ดเค เบลิคอป เบลิคอปมาแล้วโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งตายได้ ไอ้นี่มาก ไอ้เหี้ยกูนี่ใช้ปืนอันอื่นไปทั่วเลย ผมว่าใช้ เอ็ม พี ใช้ เอ็ม พี ไฟว์ แหละผมชอบนะ เอ้ยไม่เอาดีกว่าเอา โอเค เร็วพร้อมจะหนีแล้วเฮ้ยมึงเห็นไหมเฮ้ยเราจะหมดเวลาแล้วเราต้องกระโดดเออไป ชืบโอ้จ้าเอ๋ไอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยผู้โชคร้าย ไปเร็วเมสัน อ๋อนี่ป่ะ mainframe เนี่ยป่ะที่เราตามหา เราหาทางลงไปนะครับนี่ทางลงทางลงไป mainframe มันใหญ่ไหมกูเท่าที่กูเห็นแม่งโคตรใหญ่เลยว่ายกคงไม่ขึ้นหรอก เมสันเราต้องลงไปข้างล่าง เออไม่ เอ้ยมันก็ไซส์มาตรฐานไอ้เหี้ยไซส์มาตรฐานของมึงเป็นแบบนั้นเหรอวะ โอ้ยโอ้ย ตายตายตาย reload โอ้โหจ้าเอ๋ ไอ้พวกโซเวียตอืมไอ้พวกกองทัพแดงนี่ไง ไม่ตายกูรู้ ไปไปไปลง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  ไปไปไป มีว่านู่นไง เอาวูดวูดไอ้เหี้ยวูดตกใจหมด โอเคเราอยู่ในตำแหน่งแล้ว ปล่อยที่เกี่ยวลงมาเลย ไปเราไม่ช่วยขึ้น ชึบอ่านี่ไง โอเค อือหือไอ้เหี้ยมันใหญ่สัสอะน่าจะของสำคัญนะเนี่ย โอ้โหได้ของสำคัญของสำคัญอยู่ไหน มา อันนี้เนี่ย เรียบร้อย reload อือหือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งตายแม่งตาย มันตายไอ้สัตว์โอ้ยหลบก่อนหลบก่อนกูจะตาย อืม reload ไหนโอ้มีตรงนี้ตาย มีอีกปะเนี่ย เร็วเร่งหน่อยเบลิคอป อืมตาย กูจะตายเฮีย อุ้ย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  ยิงยิงไอ้เหี้ยยิงให้โดนยิงให้โดน ยิงยากสัตว์ไอ้เหี้ยอือหือเวียนหัวสัตว์ โอ้โอ้โอ้กูหลบก่อนกูหลบก่อน ขึ้นแล้ว มึงถึงยังเนี่ย อือหือยิง แม่งโคตรเยอะ อ่ะขึ้นมาแล้วไอ้เหี้ยโอเคเราเคลียร์แล้วดิมิทรีพาเรากลับบ้านที อ่าเรียบร้อยครับภารกิจสำเร็จไป สี่วันต่อมา
Hudson.
ฮัตสัน
We finished analyzing that mainframe that Mason and Woods brought from Yamantau.
เรา ตรวจสอบ mainframe ที่วูดกับเมสันเอามาจากยามาเทาแล้ว
And?
และ
Perseus was looking for the names of sleeper agents Dragovich used in sixty-eight.
มันรู้สึกว่าเหมือนเพอร์ ซิลจะตามหาราย ชื่อ agent ที่ดาโควิชใช้ในตอนปี
Give us those names.
หก แปด
We'll get Adler's team to track them down.
เอาชื่อมา เดี๋ยวเราจะ ให้ทีมของแอดเลอร์ตามหา
Perseus erased them.
Fuck no.
There's only one place you're gonna find that information now.
เวน
The Lubyanka Building.
มีที่เดียว ที่จะหาข้อมูลนั้นได้คือตึก
What, K G B headquarters?
อ่า ศูนย์บัญชาการ
Why didn't Perseus get them there himself?
เคจีบีนะครับผม
I don't know.
ทำไมเพอร์ซิลไม่ไปเอาเองวะ
Maybe he's operating without authorization.
กูก็ไม่รู้อ่ะ หมายว่ามันอาจจะทำโดยที่
I'll let Adler know,
ไม่บอกทางการ
but we're gonna do this the right way.
ไม่งั้นกูจะบอกแอดเลอร์เอง
At all.
เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวนี้ โอเคครับ ไอ้เหี้ยแม่งมีที่เดียวที่จะไปคือศูนย์ เค จี บี นะครับผม อ่า ที่จะไปเอาข้อมูลได้ โหลด โหลด อืม โอ้ โหลดนานจังวะ อ่า มาละ ซี ไอ เอ Safe House อีเก้า
Just got word.
นะครับผม ชยางกูลเบลชื่อผม
Belikov is back in Moscow. You guys know the plan.
เบลิคอฟ กลับไปที่มอสโกแล้ว
Bell, you're with me.
มึงรู้ว่าแผนยังไง
Lazar, get ready for exfil.
เบล อยู่กับกู ลาซาเตรียมพา
Are you taking him into the K G B with you?
หนี มึงจะ พาแม่งไปเค จี บี กับมึงเหรอวะ
Crazy. Wait for Mason or Woods to return.
มึงบ้าหรือเปล่า รอให้เมสันกับวุฒกลับมา ก่อนดิ
I don't need Mason or Woods.
กูตอนนี้ไม่ต้องการเม
I need Bell. He's got the skill.
สันกับวุฒกูต้องการเบล มันมี skill ที่เราต้องการ
You risk the entire operation unnecessarily.
มึงคิดว่ามันสนุกมากเหรอฮะ ไอ้เหี้ย มึง อาจจะทำให้
It's not unnecessary.
operation ของเรา แม่งอยู่ในความเสี่ยงเนี่ยนะ
It's got
เออ มันอยู่ในการควบคุมคำนวณมา
Just understand
แล้ว
that if you botch this, you can't get those names.
ถ้าอย่างนั้นก็เข้าใจไว้ ถ้า เกิดเราจบกันแน่
It's over.
ถ้าเกิดไม่ได้รายชื่อนั้น มันจบ ไอ้เหี้ย หงุดหงิดมาจากไหนเนี่ย ฮัตสัน
I know you can do this.
กูรู้ว่ามึงทำได้
Hudson doesn't trust anyone he can't control.
ฮัตสันแม่งไม่ค่อยเชื่อใจใครที่คิดว่าตัวเองแม่งควบคุม ควบคุมตัวเองไม่ได้ ไอ้เหี้ย ฮัตสันหัวร้อนมาจากไหนเนี่ย อ่า โอเค เราอยู่ที่ safe house นะครับ Park Sim ลาซา Use evidence board to next mission โอเค ก็ ก็เดี๋ยวตัดกันแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเจอกัน part หน้านะครับผม เดี๋ยวดูซิว่า part ต่อไปเราต้องทำอะไร เช็คซิ อันไหน อ่า เนี่ย next mission Desperate measure อ่า อันนี้คือ รัสเซียเลอร์เชียงกุลวิทเออ บลาบลาบลา อ่า ไอ้เหี้ย แม่งต้องไปบุกทำ ทำเสือนะครับผม ศูนย์บัญชาการ เค จี บี แต่ว่าเรามีเบลิคอฟเป็นสายข้างในคอยช่วยนะครับผม โอ้ มึงกล้ามากอะเข้าไปในแบบไอเนี้ย พวกอเมริกาเข้าไปในเนี้ย สุดยอดครับ ถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อที่ part หน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ